ค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นุกก็ จะทำการติดตั้งประกอบกรงใหม่ให้เด็กๆนะคะ ซึ่ง งงมากเลยนะคะ ตอนนี้มืด งงเป็นไก่ตาแตกเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่มีวิธีทำแล้วก็ไม่มีโจทย์ให้ด้วยนะคะ เห็นเนี่ยดูอุปกรณ์กันแล้วกันนะคะ ว่ามันจะเป็นตะแกรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาให้เรา แล้วแต่เราจะทำรูปทรงเอาเองนะคะ ว่าเราจะทำรูปทรงไหน ว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยกรงอันเก่าอ่ะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีท่านก่อนหน้านี้ท่านอีกท่านหนึ่งที่ส่งมาให้น่ะกรงนั้นแข็งแรงดีมากนะคะ แข็งแรงดีมากแล้วน้องก็อยู่ได้ดี แต่พอเขาโตขึ้นใช่ไหมคะแล้วมันก็กลายเป็นว่าน้องเขาก็ต้องขยายกรงแล้วล่ะค่ะ จนกว่าน้องจะได้ทำหมันนะคะ ถึงจะปลอดภัยกับการที่เขาจะมาอยู่ชีวิตข้างนอกนะคะ แต่วัคซีนนะได้ทำแล้วล่ะค่ะ ได้ทำแล้ววัคซีนหนูก็ลองผิดลองถูกจนได้มาแบบนี้นะคะ <laughs> ได้ทรงนี้นะคะ ได้ทรงนี้หนูก็คิดว่า เดี๋ยวจะต้องซื้อกระบะทรายอันใหม่ แล้วก็ซื้อทรายซื้อ ที่ใส่อาหารให้เขาอีกนะคะ เพราะว่า อันเก่านั้นยกกรงให้แม่ลูกอ่อนไปแล้วนะคะ อยู่หน้าบ้านนะคะเขาอยู่กับลูกเขาอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวนุกจะถ่ายให้ดูทีหลังนะคะ แต่ตอนนี้ถ่ายกรงก่อนนะคะ ถ่ายกรงก่อน ดูเด็กๆมีความสุขมากนะคะแม่เฟื่องก็เข้ามานะคะแม่เฟื่องก็เข้ามาแล้วเด็กๆก็มาตื่นเต้นกับกรงใหม่นะคะ นุกก็ต้องทำให้แข็งแรงกว่านี้จะเอาลวดมาแบบ มามัดดีๆนะคะ ให้เขาแข็งแรงกว่านี้นะคะกรงพื้นนุกก็เอาเป็นหญ้าเทียมนะคะ เป็นหญ้าเทียม เด็กๆชอบใจมากเลยนะคะ กระโดดโลดเต้นหยอกกันนี่นี่นี่พากันมาดูนะคะนี่ กระโดดโลดเต้นหยอกกันมีความสุขนะคะนุกก็ขอบพระคุณกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตากรงให้พวกเขานะคะ มันจะง่ายนะคะ กระบะทรายต้องเป็น2กระบะแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าน้องโตขึ้นแล้วนะคะ กระบะก็ต้อง กระบะเดียวไม่พอนะคะเนี่ยค่ะนุกถึงอยากได้กรงใหม่นะคะ แล้วก็ให้เขาได้ออกกำลังกายกระโดดโลดเต้นกันในกรงแบบนี้ปีนป่ายนะคะ ซึ่งนุกมีความสุขกว่าเขาอีกนะคะเห็นแบบนี้แล้ว สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ